เรียนอาจารย์อธิพงษ์เพชรเกิดอาจารย์ประจำวิชานะครับ และสวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปทุกๆท่านนะครับ กระผมนายพีรวิทย์อินใจนะครับ นิสิตวิทยาลัยการศึกษาสาขาภาษาไทยครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมนะครับก็จะได้นะครับมานำเสนอนะครับในหัวข้อของพลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยนะครับ ในยุค วัฒนธรรมสมัยนิยมนะครับ ผมก็จะศึกษานะครับในเรื่องของภาษานะครับ การเปลี่ยนแปลงของภาษานะครับ การใช้สำนวนสุภาษิตไทยนะครับ กระแสการเปลี่ยนสำนวนไทยนะครับ แล้วก็สรุปนะครับ ครับภาษานะครับนับว่าเป็นเครื่องมือนะครับสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ ที่มนุษย์ใช้สื่อสารกันนะครับ ภาษาประกอบไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ของผู้ส่งสารนะครับ ที่ส่งไปยังผู้รับสารครับผม การเปลี่ยนแปลงนะครับของภาษาไทยในยุคปัจจุบันนะครับ เกิดจากการหลั่งไหลเข้ามาของวัฒนธรรมตะวันตกนะครับ หรือวัฒนธรรมสมัยใหม่นะครับ ซึ่งเกิดการเปรียบเทียบนะครับ วัฒนธรรมตะวันตกนะครับ ที่ไม่ซับซ้อนกับภาษาไทยเดิมนะครับ ที่มีความซับซ้อนนะครับ ลึกซึ้งและเข้าใจได้ยากครับ และสื่อนะครับเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับทำให้วัยรุ่นนะครับ เกิดการศึกษานะครับ และยอมรับ วัฒนธรรมต่างชาติเข้ามามากขึ้นนะครับ สำนวนสุภาษิตนะครับ สำนวนสุภาษิตไทยนะครับ เป็นวัฒนธรรมนะครับที่มีคุณค่านะครับ ในทางภูมิปัญญานะครับ มุ่งสอนให้รู้จักนะครับ น้อมนำธรรมชาติและสรรพสิ่งรอบตัวนะครับ มาเป็นเครื่องมือขัดเกลาพฤติกรรมต่างๆนะครับ ทุกภาษานะครับที่ใช้นะครับในการสื่อสารย่อมมีลักษณะร่วมกันนะครับ ที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ คือภาษาย่อมมีการเปลี่ยนแปลงหรือพลวัตไปตามมิติของสังคมเสมอครับ กระแสนะครับเปลี่ยนสำนวนนะครับเกิดจากนะครับคณะกรรมการการศึกษาปฐมวัยแห่งชาตินะครับ ได้เปลี่ยนสำนวน รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีเป็นรักวัวให้ผูก รักลูกให้กอดนะครับ เพื่อส่งเสริมค่านิยมสถาบันทางครอบครัวให้เกิดความอบอุ่นครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับสุภาษิตนะครับ เพื่อสังคมให้ดีขึ้นนะครับ หรืออ่าเสียดสีสังคมนะครับ หรือเปลี่ยนแปลงให้เกิดความสนุกสนานนะครับ อย่างเช่นนะครับสำนวนใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็คือน้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำหมักต้องป้าเชง ความรู้ท่วมหัวหาผัวไม่ได้ เพื่อนเก้งหาง่าย เพื่อนชายหายากนะครับ สาเหตุจากการดัดแปลงของสำนวนสุภาษิตนะครับ มาจากกระแสสังคมในหลายประเด็นนะครับ ซึ่งนะครับ การดัดแปลงนะครับสำนวนสุภาษิตนะครับ ได้สะท้อนให้เห็นถึงภาษานะครับมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิดนะครับ จึงเกิดการพลวัตนะครับของภาษา ในสำนวนไทยในสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ผมนะครับได้ศึกษามาทั้งหมด ห้า ด้านนะครับ ด้านแรกคือด้านบริโภคนิยมนะครับ จากสำนวนเก่านะครับ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เปลี่ยนเป็นสำนวนใหม่ เอาหูไปนาเอาตาไปพารากอนนะครับ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นรักวัวให้ผูกรักลูกให้ iPad นะครับ สื่อให้เห็นถึงการบูชาวัตถุนิยมนะครับ สนใจเรื่องเงินทองและเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ ด้านเพศวิถีนะครับ หรือเพศทางเลือกนะครับ ที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศนะครับ สำนวนเก่านะครับ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะครับ สำนวนใหม่นะครับ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์นะครับ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเพื่อนเก้งหาง่าย เพื่อนตายหายาก เพื่อนชายหายากนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงนะครับ สื่อสารสนเทศนะครับ ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพศวิถีนะครับ สิทธิและเสรีภาพทางเพศนะครับ ด้านการบูชาความงามนะครับ สำนวนเก่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะครับ สำนวนใหม่ก็เปลี่ยนเป็นไก่งามเพราะขน คนงามเพราะ Photoshop นะครับ คนสวย คนจะสวยนะครับ สวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะสวยติดขนตาให้ดูหวานนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วนะครับ จะทำให้เราได้รู้ว่าความงามของไทยในสมัยนี้นะครับ การถูกดัดแปลงหรือการแต่งนะครับ ทำให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ด้านการคลั่งไคล้วัฒนธรรมนะครับ ต่างชาตินะครับ สำนวนเก่านะครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะครับ ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะครับ สำนวนใหม่ที่เกิดขึ้นคือดูโอป้าอย่านิ่งดูดาย เก็บไปจิ้นวายให้ฟินเล่นนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสำนวนสุภาษิตนะครับ ที่มีอิทธิพลความชอบนะครับ ในซีรีส์วายหรือพระเอกเกาหลีนะครับ จึงเกิดการผสมผสานให้เข้ากับภูมิปัญญาไทยได้อย่างสร้างสรรค์ครับ ด้านการนะครับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ สำนวนเก่านะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ สำนวนใหม่นะครับ น้ำขึ้นให้รีบถ่ายรูปลงเฟซนะครับ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะครับ ว่าแต่ ดี แท็ก True Move เป็นเองนะครับ จากสำนวนสุภาษิตไทยดังกล่าวนะครับ เป็นการตำหนิเครือข่ายนะครับ ที่ใช้ร่วมกับระบบดิจิตอลนะครับ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพนะครับ การใช้งานเครือข่ายนะครับ การบริการสัญญาณเครือข่ายนะครับ ครับ และนะครับเราก็นะครับมาถึงการสรุปนะครับ การสรุปการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของพลวัตของภาษานะครับ พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในสื่อออนไลน์ นะครับ ดังที่ปรากฏนะครับ อาจจะกล่าวได้ว่านะครับ มีผลสืบเนื่องมาจากแนวคิด หลังสมัยนะครับ หลังสมัยใหม่นะครับ ที่ทุกอย่างนะครับย่อมเปลี่ยนไปตามกระแสและวัฒนธรรมตามยุคสมัยครับ แหล่งข้อมูลนะครับที่ผมอ้างอิงมาทำสไลด์นะครับ ได้มาจากผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ปรมาภรณ์นะครับ ลิ้มเลิศเสถียรครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมนะครับผู้นำเสนอนะครับนายพีรวิทย์อินใจนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมคลิปทุกๆท่าน และขอขอบคุณนะครับ อาจารย์อธิพงษ์เพชรเกิดนะครับ ที่คอยอาให้ความรู้นะครับในเรื่องของการทำสไลด์ และให้ความรู้ในการนำเสนอเชิงวิชาการนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ